สวัสดีครับ ผมบอย ECU INDY นะครับ วันนี้มีกล่อง ดี เอส ซี ของ เบนซ์ ส่งเข้ามา ส่งมาเพียวๆเลย เป็นสภาพแบบ มาแต่สมองเลย ก็ใบนี้ ลูกค้าบอกว่า มันชน แล้วมันก็เข้ากล่องตรงมุมแถวเนี้ย ตอนนี้คือกล่องสื่อสารไม่ได้เลย ก็ฝากมาหาดูว่ามันเป็นอะไร ก็เราก็เปิดเช็คคร่าวๆแล้ว ของเบนซ์รุ่นไหนก็ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันจางๆ มองยาก แต่มันมีโลโก้เบนซ์อยู่ตรงนี้ ก็ทางเราก็ดูคร่าวๆ ก็ปกติ นี่ทำไมมันมืด เอ้า เห็นละ เห็นไหม ตัวเล็กๆนะ แตกเลย ทางเราก็ได้ทำการตรวจเช็คแล้ว วัดดูแล้ว โอเค ตัวนี้มันขาดไปจริงๆ แตกไปก็วัดแล้วค่าไม่ขึ้น แล้วก็อะไรใหม่ อยู่ตรงนี้แหละ สั่งไปหนึ่ง ไม่เคยมาหนึ่งเลย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สั่งไปหนึ่ง ส่วนใหญ่จะมาสิบ มาห้าสิบ ถ้าตัวเล็กๆอย่างเงี้ย จะมาขั้นต่ำที่ร้อย ไม่ต้องถามเลยว่าทำไมทางเราแบบมี ไอ ซี อะไรพวกกล่องบอสเยอะเลย ก็เพราะว่าสั่งหนึ่งปุ๊บ มันจะมาห้าสิบ มาร้อย <laughs> บางตัวเล็กมาก มาขั้นต่ำหนึ่งพันก็เคยสั่งมาแล้ว ที่นี่เลยมีของเยอะแยะเลย อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูว่าเปลี่ยนแล้วจะเป็นยังไง โอเค ตอนนี้เปลี่ยนตัวใหม่เข้าไปแล้ว แล้วก็เช็คค่า ตอนนี้กลับมาปกติแล้ว ก็ใสๆเลย ตัวนี้เล็ก ค่อนข้างเล็กเลย ขาบัดกรีประมาณปลายเข็มหมุด ก็บัดกรีต้องใช้ความใจเย็น ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวส่งคืนให้เขาไปเทสเอาเอง ก็หวังว่าน่าจะกลับมาได้นะ เพราะอันนี้ผมเช็คแล้วมันเป็นไฟบวกจ่ายไปวงจร มันพังปุ๊บกล่องมันก็เลยหายจากระบบเลย ตอนนี้ค่ากลับมาปกติแล้ว ก็ เดี๋ยวส่งคืนลูกค้าให้เขาไปเช็คต่อเอา สำหรับคนที่ มีปัญหากล่องเครื่องโดนกระแทก กล่อง เอ บี เอส โดนกระแทก ก็ถ้าพยายามเป็นไปได้ อย่าไปแกะมันแล้วมาดูเอง บางทีมันอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้ อาจจะไขควงไปงัดโดนตัวเล็กๆ จากที่มันเสียอยู่แล้วกลายเป็นยิ่งเสียเยอะเข้าไปอีก ก็ถ้าเป็นไปได้แนะนำว่าส่งมาทั้งอย่างนั้นแหละ กล่องเครื่องก็สภาพบุบๆมาอย่างนั้นแหละ แล้วเดี๋ยวทางเราเปิดเช็คเอาเอง อันนี้จะปลอดภัยกว่า โอเค สำหรับครั้งหน้าว่าจะเป็นกล่องอะไรอีก เดี๋ยวฝากติดตามไว้ครับ แล้วเดี๋ยวจะพยายามเอามาเคสมาเป็นตัวอย่างเรื่อยๆ ขอบคุณครับ